ต่อไปก็จะเป็นใส่เสื้อกาวนะคะ ใส่เสื้อเสื้อกาวเราไม่มีกาวกันน้ำแล้วก็แอปพลายเอากาวธรรมดา แล้วก็ผูกผูกปมด้านหลังนะคะ ผูกปม กระตุกก็จำเอาว่าเราจะกระตุกตรงไหนเนาะ กาวมันจะเป็น ผูกข้าง ข้างแล้วก็ จำ ปมกระตุกเวลาถอดก็จำไว้ว่าเป็นสายยาวนะคะ หลังจากใส่กาวแล้ว ด้านหลังก็ ให้มิดเนาะให้มิดคลุมเสื้อของเราไว้ต่อไปก็ใส่ เอ็น เก้าห้า นะคะ เอ็น เก้าห้า ก็มีหลายแบบแบบกลมแบบแบนแบบแล้วแต่เราจะได้บริษัทไหนนะคะก็ให้โครงเหล็กมันอยู่ข้างบนนะคะ ให้เป็นเหล็กๆมันอยู่ข้างบน แล้วก็ ใส่ เอ็น เก้าห้า ก็จะมีวิธีใส่อีก มือข้างที่ไม่ถนัดจับ จับ เอ็น เก้าห้า นะคะก็เอาสายมันคล้องไปด้านหลัง รุ่นนี้จะใส่ยากหน่อยแต่ถ้าใส่ได้แล้วก็จะหายใจสะดวกเลยค่ะแล้วก็มากบประกบที่จมูก แล้วก็เอา สายเอาสายบนก่อนนะคะ สายบนไว้ที่เหนือศีรษะกลางศีรษะ ตามด้วยสายล่างไว้ที่ต้นคอนะคะ แล้วเราก็มาปรับ มาปรับตัวแมสนะคะให้มันเข้ากับใบหน้าของเรา ให้มันสนิทนะคะ บีบตรงสันจมูกลงไปนะคะต่อไปก็จะเป็นการทดสอบการใส่ เอ็น เก้าห้า ก็ใช้มือ ใช้มือประกบตรงนี้แล้วก็หายใจเข้าออกนะคะ ถ้ามันเคลื่อนลงตามการหายใจเข้าออกก็แสดงว่าปิดมิดชิดนะคะแล้วอีกแบบหนึ่งก็คือ ประกบตรงหน้าแล้วก็หายใจออกแรงๆ ดูว่ามีรอยรั่วบริเวณจมูกและปลายคางตรงนี้ไหมถ้ามีรอยรั่วเราก็มาขยับใหม่ ขยับขึ้น ขยับขึ้นขยับลงให้มันแน่นๆ ให้มันกระชับแล้วก็มาทดสอบใหม่ ถ้ามันแน่นแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะคะ
อะไรนะบอสตอนนี้อยู่
ถือว่าใช้ได้ อ่าพอใส่เอ็นเก้าห้า
เหลือเก้าสิบบาทค่ะวันนี้
เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นการใส่แว่นตานะคะ ใส่แว่นตา
ถ่ายวิดีโอ
ใส่แว่นตานะคะแว่นตาแล้วก็ ดูให้มันถูกแล้วใส่เข้าไป ถ้ามันไม่พอดีเราก็มาขยับสายมัน นะคะ ขยับสาย อาจจะขยับได้ฝั่งเดียวอันนี้ฝั่งเดียวก็แน่นอยู่ ดูขยับตรงสายให้มันแน่นพอดีประกบใส่ เอ็น เก้าห้า ไว้นะคะ ให้มันติด เอ็น เก้าห้า ไว้ แล้วก็ ต่อไปมันจะเป็นการใส่ฮู้ด แต่เราไม่มีฮู้ดเราก็ ใช้เสื้อกันฝนแทนนะคะ ใช้เสื้อกันฝนแทนฮู้ดนะคะ อันนี้สำหรับแม่บ้านทำเอ็กซเรย์เนาะยังไม่ได้ทำหัตถการใกล้ชิดผู้ป่วยมากทำห่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อกันฝน แทนฮู้ดได้นะคะ นี่นะคะ พอพอเราเอาเสื้อกันฝนออกมาแล้วมันจะมีปมอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะเราก็เอากรรไกรหนีบไว้เพราะว่า พอเราถอดเราจะต้องอาศัยตัวนี้นะคะ หนีบไว้นิดนึงนะคะหนีบไว้ ก็ใส่ ก็ทำเบาๆเพราะว่ามันบางมันขาดมันจะเป็นอันตรายต่อเราถ้ามันขาดนะเพราะจะมีเชื้อโรค เข้ามาหาเราได้ ก็สวม สวมเบาๆสวมไม่ให้มันขาดเพราะว่ามันก็ค่อนข้างบางอยู่ แต่ว่ามันก็กันน้ำได้ นะคะ เสื้อกันฝนมันก็จะมีสายเล็กๆอยู่ตรงนี้ เล็กๆอยู่ตรงนี้ ถ้าอยากให้มันมิดถ้าอยากให้มันมิดเราก็ ผูกไว้ ผูกตรงนี้นะคะ ผูกแล้วก็จำปมกระตุกไว้ มันจะมีปมแบบนี้ แสดงว่ากระตุกสายสั้นเราก็จำตอนเราใส่เราก็จำเอา ต้องจำว่าเราเราจะกระตุกสายไหนเวลาถอดเพราะว่ามันเปื้อนเชื้อโรคแล้วเราต้อง ทำแบบระมัดระวัง นะคะ อันนี้ก็คือกระตุกสายสั้น ตรงไปตรงมา เราต้องทดสอบตั้งแต่ยังไม่ไปถึงคนไข้เพราะว่าถ้าถึงคนไข้แล้วก็คือสกปรก หาวิธี ผูกปมไว้จะได้หยิบได้เวลาเรา เวลาเราถอดเนาะหาวิธีให้เราจำได้ นี่นะคะ หลังจากนั้นก็เอาฮูด เอาหมีน่ะ
เราไม่ได้ใส่หมวกก่อน
มาใส่
เราไม่ได้ใส่หมวกก่อนเลย
บ่ได้ใส่หมวกไว้ติดที่แรก
ใส่ละหมวก
ใส่หมวกอันนี้เลยก็ได้ ตอกบ่เห็น
ฮะ
บ่เห็นบ่ มันม่วนเข้าทางใน
ก่อน หมีไม่มาต้องรอให้หมีมาก่อน นั่นนะคะเอาหมีขึ้นก่อนแล้วค่อยมาผูก อ่ะเอาหมีขึ้นมา ก็ผูก ผูกกะประมาณว่า ให้หมีนะมาชิดกับมาบัง เอ็น เก้าห้า ไว้นะคะก็เหลือแต่ตา หมีก็ต้องมามาหาแว่นตาเนาะมันก็คุมใช่ไหมคะ คุม อันดับต่อไป
ดึงลง
เราก็ ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือ นะคะ พอใส่หมีเสร็จแล้วต่อไปก็ใส่หมวก ใส่หมี
ใส่
ใส่ เอ็น เก้าห้า
เฟซชิลเลย
ใส่หมีใส่หมวกใส่ถุงมือ
ใส่ปะ
ต่อไปก็ใส่ face shield ในตาก็ใส่แล้วใส่ face shield face shield ที่เราประดิษฐ์ เวลาใส่แล้วก็ ให้มันมิดหัวนะคะมันจะได้กันเชื้อโรคได้ตรงนี้ ต่อไปก็เป็นถุงมือ คู่แรก คู่แรกเอาหมีขึ้นมาก่อนเอาหมีขึ้นมาข้างบนก่อน นะคะ ใส่ถุงมือ ประกบ เสื้อกาวไว้ อันแรกนะคะ ใส่ถุงมือประกบเสื้อกาว นะคะ
ว่าแม่บ้านสิอ่าน
อันที่สอง
ไลน์ไป
แน่นแล้วนะคะ ที่จริงที่จริงอยากให้แม่บ้านมาดูแต่เขาก็ นัดกันยากก็เลยเกินก็เลยถ่ายวิดีโอ แล้วก็เอาหมีลงมาปิดตรงข้อมือนะคะ
เขาเปิดให้กันเบิ่งเอา
ต่อไปเราจะไปทำงานแล้วเอาถุงมือที่มันแข็งแรงเป็นถุงมือในไตแต่เราไม่มีเอาถุงมือสเตอร์ไลแทนซึ่งแข็งแรงกว่าถุงมือ disposable นะคะ ใส่ถูกข้างนี่ ใส่เข้าไป ประกบ ประกบกันฝนไว้ประกบเสื้อกันฝนไว้ เหมือนตรงนี้ ประกบ เสื้อกันฝนไว้นะคะ ปลอดภัย